บริษัทอุดมโชคนะครับเป็นผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์นะครับในเดือนมีนาคม มีราคาขายของเก้าอี้ไม้นะครับ หนึ่งพัน บาทต่อตัว และมีโต๊ะไม้ สองพัน บาทต่อตัวนะครับโดยที่ได้เก้าอี้และโต๊ะนั้นเนี่ยมีต้นทุนร่วมกันมาก็คือ แปดหมื่น บาทนะครับ และเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าเก้าอี้นั้นผลิตได้ ยี่สิบ ตัวในขณะที่โต๊ะนั้นผลิตได้ สิบสอง ตัวนะครับคำสั่งก็คือให้คำนวณต้นทุนของผลิตภัณฑ์ ร่วมนะครับ ตามวิธีเฉลี่ยตามมูลค่าขาย และสองก็คือ คำนวณต้นทุนต่อหน่วยของโต๊ะและเก้าอี้นั่นเองนะครับ เราก็มาเริ่มที่การเฉลี่ยต้นทุนกันก่อนนะครับตามมูลค่าขายเราจะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้ไม่มี ต้นทุนที่เอาไปผลิตต่อนะครับก็ค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับ เก้าอี้ไม้ และโต๊ะไม้ มีสองผลิตภัณฑ์นะครับ เก้าอี้ไม้นั้น ผลิตได้เท่ากับ ยี่สิบ ส่วนโต๊ะคือ สิบสอง นะครับ อันนี้ก็คือ ปริมาณนะครับ ต่อไปราคาขายต่อหน่วย ของ เก้าอี้นั้นก็คือ หนึ่งพัน นะครับและของโต๊ะก็คือ สองพัน สุดท้ายเราก็คำนวณเป็น ราคาขายนะครับ สุทธิเลย ก็คือเอา ยี่สิบคูณหนึ่งพัน นะครับได้ สองหมื่น นี่คือมูลค่าขายของเก้าอี้ส่วนโต๊ะก็เอา สิบสองคูณสองพัน ได้เท่ากับ สองหมื่นสี่พัน สรุปนะครับมูลค่าขายสุทธิรวมก็คือ สี่หมื่นสี่พัน บาท เราได้แล้วมูลค่าขายแล้วต่อไปเราก็จะมา คำนวณเฉลี่ยต้นทุน ร่วมนะครับตามมูลค่าขาย เราได้มูลค่าขายสุทธิแล้วนะครับ เก้าอี้ ไม้ และโต๊ะไม้ เราก็จะต้องเฉลี่ยจากต้นทุนร่วมนะครับซึ่งมีต้นทุนร่วมทั้งหมดเนี่ยก็คือ แปดหมื่น ตั้งที่ แปดหมื่น ไว้ เหมือนกัน แปดหมื่น นั้นจะต้องเฉลี่ย ตามมูลค่าขาย มูลค่าขายรวมนั้นคือ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ ดังนั้นตัวฐานเนี่ยก็คือ สี่หมื่นสี่พัน ทั้งเก้าอี้และโต๊ะเลยนะครับ สี่หมื่นสี่พัน เก้าอี้นั้นคือ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น บาท ส่วนโต๊ะ สองหมื่นสี่พัน เฉลี่ยมาตามมูลค่าของแต่ละผลิตภัณฑ์นะครับ ดังนั้น ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเก้าอี้จะมีต้นทุนที่เฉลี่ยให้จากต้นทุนร่วมนั้นเท่ากับ สามหมื่นหกพัน สามร้อยหกสิบสามจุดหกสี่ บาท ส่วนโต๊ะ สี่หมื่นสามพัน หกร้อยสามสิบหกจุด สามหก บาท เราได้ต้นทุนแล้ว ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือเราจะคำนวณต้นทุนต่อหน่วยนะครับ เก้าอี้ ไม้ แล้วก็ โต๊ะ ไม้นะครับ ต้นทุนต่อหน่วยก็เอาตัวต้นทุนที่เราคำนวณได้นะครับ สามหก สามหกสามจุดหกสี่ ตัวนี้นะครับโต๊ะ สี่สาม หกสามหกจุดสามหก แล้วก็หารด้วยจำนวนหน่วยที่ผลิตได้ สำหรับเก้าอี้นั้น ดูจากข้อมูลตรงนี้ก็คือผลิตได้เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ ก็หาร ยี่สิบ โต๊ะ สิบสอง ก็จะได้เป็นต้นทุนต่อหน่วยของเก้าอี้เท่ากับ ตัวละนะครับ หนึ่งพัน แปดร้อยสิบแปดจุดหนึ่งแปด บาทต่อตัวนะครับ ส่วนโต๊ะนั้นก็คือ สามพัน หกร้อยสามสิบหกจุด สามหก บาท ต่อตัวด้วยนะครับ